ใครนะคะที่มีปัญหาผิวหน้ามันสิวอักเสบสิวอุดตันสิวผดสิวผื่นขึ้นบ้างไหมคะมายก็เจอปัญหาเหล่านี้เหมือนกันค่ะแต่แนะนำค่ะให้ใช้ตัวนี้บอกเลยว่าปัญหาเหล่านี้จะหมดไปทันทีจ้านี่เลยค่ะ Face Lab Facial Cleanser Pale Gel Number สามสูตรสามนั่นเองนะคะสูตรสามนั้นดียังไงคะสูตรสามตัวนี้ค่ะเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวหน้ามันมากนะคะสิวอักเสบสิวอุดตันสิวผดสิวผื่นบุกหน้านะคะเจ้าตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในการกำจัดสิ่งสกปรกที่อุดตันบนผิวของเราเนี่ยให้หลุดออกไปนะคะและยังสามารถใช้ร่วมกับยารักษาสิวได้ด้วยเพราะว่าจะไม่ทำให้ผิวของเรานั้นแห้งลอกหรือว่าเกิดสิวเพิ่มแน่นอนจ้าเขามีส่วนผสมของ ที อี เอ นะคะ โคโคอินกลูตาเมต โซเดียม พี ซี เอ โพโพลีนไกลคอล เบนโซพินอลโฟซึ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะไม่ก่อให้เกิดสิวไม่ก่อให้เกิดอุดตันแน่นอนจ้าและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะเขาปราศจากสารระคายเคืองด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมสีสังเคราะห์ เอส แอล เอส สารก่อฟองและพาราเบนก่อนหน้าที่มายจะใช้เจ้าตัวนี้นะคะมายนะมีผิวหน้ามันมากๆสิวอักเสบสิวอุดตันสิวผดสิวผื่นขึ้นเยอะมากแต่งหน้าไม่ได้เลยนะคะแต่หลังจากที่ใช้ตัวนี้มาแล้วประมาณเจ็ดวันนะคะบอกเลยว่าชอบมากๆผิวเลิศขึ้นมากๆเลยความมันลดลงสิวอักเสบสิวอุดตันเนี่ยยุบลงลดลงอย่างเห็นชัดเจนเลยและเนี่ยนะคะรอยดำที่เกิดจากสิวเนี่ยมันจางลงอย่างเห็นชัดเจนเลยใครที่สนใจนะคะอยากจะมาลองใช้แบบใหม่นะคะให้ไปซื้อได้เลยนะคะที่ Shopee ค่ะหรือว่าที่วัตสันซื้อง่ายมากๆเลยเจ้าตัวนี้นะคะเขามีขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะเดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันเลยดีกว่าให้ดูว่าเนื้อเจลของเขาเป็นยังไงแล้วมันสะอาดหมดจดจริงไหมไปล้างหน้ากันจ้า นี่เลยเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวมายขออนุญาตให้ดูเนื้อเจลของเขาก่อนนะคะเนื้อเจลของเขาเนี่ยเป็นเนื้อเจลใสบริสุทธิ์นะเนียนนุ่มมากๆเลยนะคะไม่มีฟองนะคะตัวนี้แล้วก็ลดสิวด้วยวิธีล้างหน้านะคะก็ง่ายมากๆเลยเพียงแค่ผสมน้ำเล็กน้อยเนาะถูบนใบหน้าของเรานะคะทำความสะอาดประมาณหนึ่งนาทีนะคะหลังจากนะคะที่เราทำความสะอาดใบหน้าเสร็จแล้วนะคะก็ล้างหน้าค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมายเสริมเทคนิคเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะหลังจากที่เราล้างหน้าทำความสะอาดก็เช็ดหน้าให้แห้งด้วยนะคะง่ายมากๆเลยแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะหลังจากที่มายล้างหน้านะคะใช้เสร็จแล้วนะคะรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าของเราเนี่ยมันสะอาดหมดจดนะคะสะอาดไม่เอี๊ยดนะคะคือเขาทำความสะอาดเกลี้ยงเลยและที่สำคัญนะคะมันไม่เคลือบผิวของเราด้วยอ่ามายก็อยากจะแนะนำนะคะบอกต่ออยากให้ลองใช้กันดูนะคะนี่เลย Face Lab Facial Cleanser Pure Gel สูตรสามค่ะสูตรผิวมันนะคะลดสิวนะคะสามารถหาซื้อได้เลยนะคะที่วัตสันหรือว่า Shopee ก็ได้จ้า